วันนี้มีความเคลื่อนไหวเนี่ยอยู่ดีๆก็มีการนัดแถลงข่าวนะของแพทองธารชินวัตรนะ
อืม
ซึ่งเป็นหนึ่งในแคนดิเดตพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะคะเขาแถลงพร้อมสามีแต่ว่าหลักใหญ่ใจความก็พูดถึงเรื่องของการแสดงความพร้อมในการจะทำงานทันทีหลังการเลือกตั้ง เขาก็บอกว่าเขาเนี่ยขอเวลาพักแค่สัปดาห์เดียวเออและพร้อมจะเป็นนายกรัฐมนตรีมีหลายช่วงที่น่าสนใจเขาบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวสัปดาห์แรกอาจจะต้องพักแต่ว่าตอนนี้ตัดสินใจแล้วว่าลูกชายเป็นพลังสำคัญให้ตัวเองทำงานต่อโดยบอกว่าพร้อมที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีขณะเดียวกันทางด้านของทวิตของคุณพ่อที่พูดทำนองว่าขออนุญาตกลับบ้านสองครั้งเนี่ยอันนี้น่าสนใจนะเพราะว่าทางด้านของแพทองธารเองเขาก็บอกว่าการพูดกลับบ้านอยู่บ่อยๆครั้งของคุณทักษิณเนี่ย คนไปมองว่าเป็นการส่งผลต่อการเมืองนะแต่ก็ไม่ผิดที่จะหวังโดยเฉพาะวันที่ในครอบครัวมีเรื่องดีๆนะแต่ยืนยันว่าการกลับบ้านของทักษิณอันนี้เป็นคำพูดอุ๊งอิ๊งไม่เกี่ยวกับพรรคเพื่อไทย เขาใช้คำนี้
ก็เขาพูดได้
เขาเขาพูดได้นะ
เขาจะพูดอะไรก็ได้หมดเลยเพราะว่าไม่มีใครไปปิดปากเขาไว้
เออพูดอะไรก็ได้นะ เออเออเออฉะนั้นเดี๋ยวเราไปฟังช่วงหนึ่งของการแถลงข่าวของคุณคุณอุ๊งอิ๊งก็แล้วกันไปฟังค่ะ
อืม ครับฮะ
มันโอเคมันแยกยากนิดนึงเพราะคุณพ่อเป็นผู้ก่อตั้งพรรคไทยรักไทยนะคะแล้วก็หลายๆคนที่ยังเชื่อในคุณพ่อเชื่อในประสบการณ์ที่ผ่านมาอะไรเงี้ยค่ะก็ยังมีความหวังในขณะที่อิงเป็นลูกเอง ก็ไม่สามารถตัดขาดได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีความหวังต่อเนื่องกันมาอันนี้เป็นสิ่งที่เราไม่ได้เป็นคนกำหนดมันเป็นสิ่งที่ห้ามไม่ได้ แต่ว่าแน่นอนค่ะว่าทุกวันนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยคุณพ่อ อยากกลับมาเลี้ยงหลานพูดตลอด เขาไม่เคยพูดว่าเขาอยากกลับมาเป็นนายกนี่ถูกไหมเขาอยากกลับมาเลี้ยงหลานเขาพูดทุกครั้งที่เขาอยากกลับมา เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมัน คือถ้าเป็นความจริงแล้วอ่ะมันไม่เกี่ยวกันเลย แต่คนก็ชอบผูกให้มันเกี่ยวกันซึ่งก็ไม่แปลกค่ะ คุณพ่อก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งที่มีความหวัง เพราะฉะนั้นเนี่ยอิงดีใจที่ผ่านมาแล้วหลายปีแล้วเขายังหวังอยู่ และเขายังพูดแบบนี้อยู่อิงว่าสิ่งที่เขามีความหวังเหล่านี้ทำให้เขาสุขภาพยังแข็งแรงจิตใจยังแบบดีอยู่แล้วก็ทุกครั้งที่เอาหลานไปหาก็ไม่เคยผิดหวังเลย energy เต็มร้อยเสมอ อิงว่านี่ก็คือเป็นหนึ่งในความหวังซึ่งในทางกลับกันแน่นอนค่ะคนที่เชียร์คุณพ่อคนที่ support ครอบครัวเรา ก็มีความหวังไปด้วย ซึ่งอิงคิดว่าความหวังเป็นเรื่องดี โพลเนี่ยบางอันก็เชื่อถือได้บางอันก็เชื่อถือไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยประชาชนต้องใช้วิจารณญาณ ในการ พิจารณานโยบายของพรรค แล้วก็แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอะภาพรวม ว่าพรรคไหนที่จะสามารถเปลี่ยนอนาคตของประชาชนได้จริงๆเพราะว่าเราเรา ลำบากมาหลายปีแล้วอะค่ะ แปดถึงเก้า ปีแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่รอแล้วเราต้องเลือกตั้งเพื่อเปลี่ยน เลือกตั้งเพื่อเปลี่ยนประเทศจริงๆเปลี่ยนได้เลยไม่ต้องรออีกสี่ปีแล้วค่อยเปลี่ยน เลือกตั้งให้มีระบบเลือกตั้งให้มียุทธศาสตร์เลือกตั้งให้ พรรคเพื่อไทยชนะถล่มทลายเพื่ออะไรเพื่อจะเปลี่ยนเลย นะคะไม่ใช่ไม่ต้องเพื่อไปรอลุ้นเหมือนปีหกสองที่เราได้เสียงข้างมากแต่เราจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้ อันนั้นคือเลือกเพื่อรอลุ้น แต่เราต้องไม่ลุ้นแล้วค่ะประเทศเราลุ้นไม่ไหวแล้วไม่มีอะไรน่าลุ้นอีกแล้วเราต้องเปลี่ยนเลย นะคะอันนี้ก็คือก็ต้องฝากพี่น้องประชาชนว่า มันเป็นสิ่งที่ต้องทำแล้วค่ะ
ถึงวันนี้คุณอิงยังมั่นใจเรื่องแลนด์สไลด์ไหมครับในเมื่อสถานการณ์
มั่นใจค่ะมั่นใจแน่นอนค่ะเพราะอิงบอกแล้วว่าเราต้องเลือกเพื่อเปลี่ยนและอิงคิดว่าประเทศต้องการการเปลี่ยนแปลงแล้วค่ะณจุดนี้ อิงคิดว่าเนี่ยค่ะก็ถ้าอิงเอ่อออกจากโรงพยาบาลเมื่อไหร่ที่บอกว่าพร้อมลุยเต็มที่ก็นี่แหละเพราะว่าสิ่งที่ทำได้อย่างเดียวคือการนำเสนอตัวเองให้ประชาชนตัดสินใจนะคะอิงไม่สามารถที่จะ เอ่อ ดีดนิ้วแล้วให้ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้ไปในตามที่อิงต้องการทุกครั้งเพราะฉะนั้นเนี่ยอิงต้องการที่จะออกไป และพบพี่น้องประชาชนเท่าที่อิงทำได้เต็มความสามารถแล้วก็ส่งตัวแทนของพรรคด้วยค่ะเพราะว่าเรามีแคนดิเดตถึงสามท่านที่พร้อมจะเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วก็พร้อมที่จะทำเพื่อประชาชนเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างตอนนี้คุณเศรษฐาก็เดินกำลังเต็มที่หาเสียงต่างจังหวัดเนาะเราก็ได้ไปกันค่ะอิงว่าก็ก็เต็มที่ค่ะทุกอย่างที่ทำได้
ถึงวันนี้
ทั้งสามคนพร้อมหมดนะคะเพราะอิงคิดว่าถ้าสมมติว่า ตัวอิงเองพร้อมแน่นอนที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีนะคะคุณเศรษฐาเองก็ประกาศว่าพร้อมเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเลือกที่ดีที่สุดของของประชาชนก็ต้องประชาชนเป็นคนเลือก อันนี้เป็นเรื่องที่คนทั้งพรรคต้องเห็นด้วยต้องต้องต้องเห็นด้วยพร้อมเพรียงกันนะคะอิงอ่ะไม่เข้าใจเลยว่า ไม่ทราบว่าเป็นกระแสของ เอ่อพรรคคู่แข่งหรือเปล่าที่พยายามปั่นว่าเราไม่ชัดเจน นะคะทั้งที่มันชัดเจนมาจนชัดไม่รู้ยังไงทุกคนออกไปพูดไม่ใช่แค่ตัวอิงด้วยซ้ำ นะคะเอ่อคุณเศรษฐาเองก็พูดเอ่อผู้ใหญ่ในพรรคเองก็พูดว่าเราจะไม่จับมือถูกไหมคะแต่ว่าก็ยังปั่นกันอยู่ว่าไม่ชัดเจนแต่ว่าโอเคมันก็คงเป็นหนึ่งในเทคนิคการเมืองก็เลยไม่ทราบว่า ถ้าวันนี้ยืนยันแบบนี้จะยังปั่นกระแสนี้กันอยู่ไหมอ่ะมันยังปั่นขึ้นอยู่ไหมอ่ะงงเหมือนกัน
คุณอิงคะแต่มันจะมีคำว่าคุณอิงคำว่าเห็นด้วยกับคำว่ามติมันอาจจะมันอาจจะดูดู
ตอนนี้นะคะยังยัง อิงคิดว่าเอ่อ พรรคเนี่ย มติคือมันต้องผ่านอะไรบ้างอะ กรรมการบริหารพรรคที่มีการประชุมเกิดขึ้นเรายังไม่ได้มีการประชุมเกิดขึ้นค่ะแต่เราคุยกันอยู่แล้วแล้วซึ่งประชุมเล็กประชุมน้อยเนี่ยมีหมดเอางี้ดีกว่าอิงไม่อยากจะพูดว่ามติเพราะมติประชุมต้องนั่งเราพูดเนาะแต่ ในพรรคเราก็ทำงานแบบนี้อยู่แล้วค่ะที่คุยกันอยู่แล้วว่า movement ต่อไปจะเป็นยังไงทุกเรื่องไม่สามารถ เอ่อ ร่างเป็นลายลักษณ์อักษรออกมาได้แล้วทำนะคะเพราะว่ามันก็คงจะเสียเวลาแต่ว่าแน่นอนอยู่แล้วค่ะเราคิดแบบนี้เราเห็นด้วยกันทั้งหมดแบบนี้ ยื่นยื่นอีกแล้วใช่ป่ะ
ตรวจสอบว่าคุณอุ๊งอิ๊งยังมีการถือหุ้นสื่ออยู่อันนี้คือเราจะเตรียม
อ๋อ
ยังไง
เออจริงๆทางกฎหมายเราเช็คแล้วเช็คอีกอะนะคะมันไม่ได้ผิดอะไรแต่ถ้าคุณศรีสุวรรณมีเวลาก็ก็เชิญยื่นได้ค่ะ
มีเรื่องของภาพไลน์หลุดอะค่ะ
อันนี้ที่เขาถามนะหนึ่งทำไมทักษิณ บอกว่า อยากกลับบ้านเลี้ยงหลานตอนนี้มันจะมีผลกับพรรคไหมใช่ไหมเพราะบางคนก็บอกว่ามีผลอาจจะปลุกกระแสให้คนโหวตมากขึ้นแต่บางคนก็ยิ่งแบบตกใจบอกเอ้ยนี่จะใช้โอกาสนี้กลับบ้านมันเหรออะไรเงี้ยนะอันนี้อันข้อหนึ่งเขาเลยต้องออกมาปฏิเสธว่าทักษิณกลับบ้านไม่เกี่ยวข้องกับเพื่อไทย
ใช่
อันนั้นคือเขาพูดนะเดี๋ยวให้พี่ชัดพูดด้วยนะว่าพี่ชัดมองว่ายังไงทำไมคุณทักษิณถึงต้องประกาศตอนนี้
เออ ผมชัดทองแท้ใช่ไหม
อยากเป็นลูกคนที่สี่เหรอ
<laughs> ลูกลูกพิเศษลูกนอกคอก
เขากำลังหาเขากำลังหานายกนะ
เป็นไม่ได้
เอ้ยไม่ได้
อุ๊งอิ๊งเหมาะ
เอาอิงเหมาะเหรอฮะเออ
อุ๊งอิ๊งเหมาะ เพราะว่าทักษิณไว้ใจแล้วที่สำคัญที่สุดใครไว้ใจรู้ไหม
เออ ทำไมใคร
คุณหญิงอ้อ
คุณแม่เออวันนี้แม่เขามาด้วยเนาะ
แม่ก็มาต้องมาสิเกมนี้เนี่ยเป็นละครการเมืองที่สำคัญมาก
แม่แม่มานั่งกำกับเหรอหรือว่าไง
อันแรกก่อนนะก่อนผมจะพูดอะไรเนี่ย
เออ
ผมจะใช้คำว่าคนรวยคนมีเงิน
ค่ะ ค่ะ
เขาจะทำอะไรก็ได้
เออ
แม้กระทั่งโรงพยาบาลเขาก็แถลงข่าวได้
<laughs> เออเออ
เขาเอาหลานเอาคนละเอาเอาเหลนเหลนหลานอะไรออกมาเข็นออกมาให้ดูด้วยด้วย
เออเออเออ
ใช่ไหม
เออ
คือคนรวยอ่ะ
เออเออ
ผมอยากรบกวนพ่อแม่พี่น้องใครยังไม่ได้ดูไปดูหนังเรื่องหนึ่ง
ทำไมเรื่องอะไร
Queen Maker
ค่ะค่ะ
ต้องไปดูเลย
เออ
มันเป็นเป็นเรื่องของคนรวยเล่นการเมือง
อืมอืมอืม
แล้วเล่นการเมืองด้วยกันสร้างภาพแล้วใช้เงิน
อ๋อ
แล้วก็ใช้ network เหมือนเมืองไทยเลยครับ
เออ เหมือนเมืองไทยเลยนะ
เหมือนเมืองไทยเลยครับ
อันนี้ไม่ได้ดูอยู่ใช่ไหม Queen Maker นะ
อ่ะเอาละ
เออเอาว่าไงว่าไง
คราวนี้คราวนี้เรื่องนี้เนี่ย ต้องเป็นอย่างนี้แหละ
ค่ะ
ละครการเมืองบ้านเราเนี่ยมันคือละครน้ำเน่า
อ่า
ละครน้ำเน่านี่ประกอบด้วยตบจูบประกอบด้วยการโกหก
ค่ะ อืม
ประกอบด้วยอีตัวร้ายเนี่ยทำตัวเหมือนตัวดีตอนแรกแล้วค่อยๆแสดงสันดานออกมา
อืม โอ๊ยตาย เออเออใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม เออไม่ว่าจะผู้หญิงผู้ชายแหละเขาเรียกว่าทีแรกเหมือนกับนักบุญแต่ที่จริงคือใจบาป
ค่ะ เออเออ ใจบาปอืม
นะเอาละ เรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเกมการเมืองหลายหลายเขาเรียกยิงปืนนัดนัดเดียวแต่หวังผลหลายอย่างหลายเรื่อง
ยังไง
นกหลายตัว
ยังไงคะ
หนึ่งเรื่องทักษิณจะกลับบ้าน
เออ ทำไมเขาต้องประกาศอย่างนั้นน่ะ ขออนุญาตนะขออนุญาตนะ
ต้องประกาศสิ มันเป็นมันเป็นผลสองด้านที่เขาจะประเมิน
อือ ๆ
การประเมินไม่ใช่ทักษิณประเมินเท่านั้น
อืม
ไม่ใช่คุณหญิงอ้อจะประเมินเท่านั้น
อืม
ที่ปรึกษาระดับอีเฮียอ้วนเนี่ยคุณภูมิธรรมคุณหมอมิงคุณอะไรทั้งหลายพวกนี้
ภูมิธรรม อืม
เขาก็จะต้องเหมือนที่ปรึกษาต้องอธิบายว่ามันดีมันบวกหรือลบเพราะคนชอบทักษิณก็มี
อืม อืม
คนไม่ชอบทักษิณก็มี
อืม
ไม่งั้นเขาจะหนีไปสิบเจ็ดปีแล้วกลับมาไม่ได้เลยแต่วันนี้ถ้าเทียบระหว่างพรรคเพื่อไทย
อือ ๆ ๆ ใช่ ๆ ๆ อืม
กับพรรคของ ก้าวไกล
อืม
คนกลัวก้าวไกลมากกว่า
ก้าวไกล
เพราะว่าก้าวไกลเนี่ยหนึ่งมีคนเด็กรุ่นใหม่คนหนุ่มคนสาว
อืม อือ ๆ
สองเนี่ยเป็นคนที่เขาเรียกมีคุณภาพ
อืม
แล้วก็ไม่เคยเป็นรัฐบาล
อืม
ไม่มีในทุนไฟฟ้าในทุนในทุนไก่ในทุนเหล้าในทุนอะไร
คือภาพสะอาดกว่า
เออมันยังมันไม่ติดใช่ไหม
อืม อือ ๆ ๆ
แต่ถ้าได้เป็นรัฐบาลแล้ว
ก็ไม่แน่ <chuckles> เออ
จะเป็นอย่างนี้หรือเปล่า
นะ
เพราะว่าไม่เป็นรัฐบาลก็ยังมีการบริหารหลายอย่างที่เหมือนเด็กทำงาน
ค่ะ
เด็กที่ยังไม่ไม่เป็นในการทำงานเพราะงั้นเนี่ยมันก็ทำแต่ว่าการพูด
อืม อืม
การอภิปราย
อือๆ
การหาเสียงจับจุดถูกหมด
อืม
เช่นบอกว่าเฮ้ยไฟฟ้านี่ต้องจัดการที่นายทุนใช่ไหม
อือ ๆ ๆ ๆ
แล้วก็คุณประยุทธ์เนี่ยถ้าอยู่ต่อนี่ไฟฟ้าจะยิ่งแพงเพราะคุณประยุทธ์เนี่ยแกเล่นกับไฟฟ้าเขาเรียกรู้จักเล่นไฟฟ้า
อืม อุ๊ย เล่นกับไฟนะ
รู้จักเออรู้จักชาร์จไฟ
เป็นผู้ชายที่เล่นกับไฟ
มันเป็นผู้ชายที่น่ากลัวมาก
<laughs> เดี๋ยว
เข้ามามึงมึงเสียบปลั๊กปุ๊บเนี่ยนะ
โอ๊ย เดี๋ยวนะ เสียบอะไร เสียบ เสียบ เสียบเต้า เสียบ
เสียบปลั๊กเสียบปลั๊ก
เสียบปลั๊ก อ๋อ ตกตกใจ
เสียบปลั๊กปุ๊บเนี่ยนะกระแสไฟเข้าร่างรู้สึกมีพลังใช่ไหมอยากให้กระแสเขาอยากได้กระแสไฟ
เออ ๆๆเออ มีพลังอืม อืม เขาเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือเปล่า
ก็ก็ชาร์จมาทีไรเขาก็มีไฟเห็นไหม
เพราะว่าเครื่องใช้ ไม่พี่ชัดเชื่อ เครื่องใช้ไฟฟ้าบางอย่างมันกินไฟนะ
ก็คุณโสพลชอบบอกชาร์จมาเลยห้าพันแอมป์อย่างเงี้ย
<chuckles> เออ ห้าพัน แอมป์นะเออ
เออ
ๆ ๆ
ห้าพันเมกะวัตต์ก็ได้เออ
เออๆ อา อันนี้คือข้อเสียของพลเอกประยุทธ์ที่ทำให้พรรคนี้ก็โดดขึ้นมา
ทำให้คุณพรรคเพื่อไทยสามารถสร้างประเด็นเรื่องแลนด์สไลด์ได้
อืม
ทำให้พรรคเพื่อไทยมีราคาขึ้นมา
ค่ะ
ทั้งที่เป็นพรรคที่คอร์รัปชัน
อืม
นะมา โดนรัฐประหารถึงสองครั้ง
อือ ๆ ๆ
แต่เพราะว่ารัฐประหารมันเสียของ
อือ ๆ
มันเยี่ยวไม่สุดไม่รู้จักมีต่อมลูกหมากมีปัญหา
อืม อือ ๆ
ก็ทำให้ติดขัด
อืม
เพื่อไทยก็ขึ้นมาได้
ขึ้นมาได้
แล้วกว้างก้าวไกลก็โผล่อนาคตใหม่ก็โผล่ขึ้นมา
ก้าว ก้าวไกลมาด้วยอืม อืม
จากการบริหารของคุณประยุทธ์จันทร์โอชา
ใช่ ค่ะ
ภรรยาคุณประยุทธ์ดูด้วยผัวของคุณบริหารแบบเนี้ยนะอ่ะอันที่สองผมไม่ได้ว่าอะไรผัวคุณนะแต่ผม
อุ๊ยตาย จิก จิกให้เมียมา ค่ะ จิกให้เมียเขามาดูด้วยนะ
ฮะ
จิกให้เมียเขามาดูด้วยนะ น่ากลัวมาก
ควรจะมาดูผมพูดถึงผัวคุณนี่แหละคุณจะได้รู้ว่าสามีคุณบริหารยังไงบ้านเมืองถึงเป็นอย่างนี้เอออ่ะต่อ
เดี๋ยว โอ๊ย โอ๊ยตาย ๆ ๆ ๆอา อา
อันที่สองเนี่ย
ค่ะ
การเล่นละครการเมืองครั้งนี้เนี่ย
อืม
หนึ่ง จะทำให้คนรู้สึก เห็นใจคุณทักษิณ
อันเนี้ยเขาพูดมาเพื่อส่งสัญญาณอะไร จะกลับ ขออนุญาตกลับบ้านนะ สองครั้งอะ
เขาส่งสัญญาณถึงใครบางคน
ที่ไม่ใช่เราใช่ไหม
ที่ไม่ใช่คุณไม่ใช่ผม
อ๋อ <chuckles> ไม่ได้บอกเรา
เออแล้วไม่ใช่ครอบครัวเขาด้วย
เออ เรากำลังจะบอกว่าไม่อนุญาตนี่ไม่ได้นะเออ
ไม่ได้ เพราะว่าคน
ไม่ได้บอกฉัน
คนที่เขาขอเนี่ยไอ้คนแรกก็คือขอประชาชนละอาจจะพูดได้
เออ อ๋อขอประชาชนเอาประชาชนประชาชน
ว่าขอประชาชนว่าฉันจะขอกลับแล้วนะเนี่ยหลานคนที่เจ็ดฉันเกิดแล้วนะเออแล้วฉันยังไม่มีโอกาสได้ดูแลเขาเลยใช่ไหม
อืม อ๋อ อืม ๆ อื อ ๆ ๆ
ขอกลับเถอะสิบเจ็ดปีแล้ว
อืม ๆ
ไม่มันมากกว่าสุรพลสมบัติเจริญสิบหกปีแห่งความหลังอ่ะ
โอ๊ย เออ เออ ใช่พี่
แต่อันนี้สิบเจ็ดปีอ่ะ
สิบเจ็ด แล้วนะอืม
เอออยู่คุณหญิงหญิงอ้อน้ำตา
ๆ ๆ
น้ำตาร่วงเลยโหผัวฉันสิบเจ็ดปีอดีตผัว
คือเอาชนะสุรพลสมบัติเจริญไปแล้ว อดีตผัวอืม
เออแต่ว่าเป็นอดีตผัวที่
อืม
โอ้โห
ทำไมทำไม?
ก็ มีลูกมีละน่ารักแต่ละคนเห็นไหมล่ะเออ
อ๋อๆ ๆ ๆ เออ
ทองแท้ทั้งนั้นเลยแต่ละคน
เออๆ เออ
ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ทองเคนะจ๊ะ
อาค่ะ ๆ ๆ
เอาละนี่ก็เป็นอันที่คุณทักษิณจะได้
อา
แต่คุณทักษิณได้ประกาศเพราะแกเช็คมาหมดแล้ว
ค่ะ
แกเช็คแม้กระทั่งว่าเฮ้ยถ้ากลับมาเนี่ยถ้ากูต้องเข้าคุกเนี่ย
อืม
จะไปอยู่ที่ไหน
อือ ๆ ๆ
อยู่ อยู่ตรงไหนของคุก
อยู่ตรงไหน อ๋อ
มีหลายที่ให้ดู
ก็ที่ ที่คุณอันนี้ออกมาเบรกไง ใช่ไหม
ใคร
อ่า คุณอะไรนะ จตุพร พรหมพันธุ์
เบรกว่า
เบรกว่าอย่าคิดไปขังตัวเองที่บ้านนะ <chuckles> เออ
คุณจตุพรเดี๋ยวเขาก็ได้ขังที่บ้าน เพราะอะไรมันไม่มีทางที่เขาจะไปขังอยู่ในนั้นตลอดอายุเขาเยอะแล้ว
เขาไม่ยอมเข้าคุกแน่นอนเขาไม่ยอมเข้าคุกแน่นอน
เออเขาเข้าก็ได้แต่ว่าเขาไปนอนตรงไหนล่ะ
อ๋อเหรอ
ผมถามหน่อยจตุพรจะไปรู้อะไรอ่ะคุณอยู่แดนไหนคุณก็ต้องอยู่แดนนั้นน่ะ
อ้าว เหรอ
เอ้าเขาไปนอนห้องพักของใครบางคนที่มีแอร์มีทุกอย่างเรียบร้อยก็ได้
อ๋อ เหรอพี่
เออเพราะว่าบางคนเขาไปนอนที่นั่นแหละ
เออ อื
นะเพราะงั้นเนี่ยเขาก็ต้องเช็คแล้ว
ม ๆ ๆ ๆ อืมๆ
ว่าหนึ่งเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
สองเนี่ย ครั้งนี้เป็นการต่อสู้ที่ดุเดือดที่เขาบอกว่าดุเดือดมากก็เพราะอะไร
อืมเพราะอะไร?
เพราะว่าเท่าไหร่เท่ากัน
อืม
เมียพร้อมลูกพร้อม
คือรอไม่ได้แล้วอะ
รอไม่ได้แล้วเจ็ดสิบสี่แล้ว
ถ้ารอก็อีกสี่ เออ รออีกที
เจ็ดสิบสี่รอไปอีกแล้วกูตายแล้ว
เออ อีกสี่ปีก็เจ็ดสิบแปดเอออีกสี่สี่ปีใช่
มึงพวกมึงรับผิดชอบไหมล่ะอ้าวถ้าเขาถ้า คุณทักษิณโกรธขึ้นมาเขาถามแล้วมึงรับผิดชอบไหมจตุพรกูตายแล้วกูไม่ได้เจอหลานคนที่เจ็ดของกูอะ
เออ คือถ้ารอบนี้ไม่ได้อีก ก็คือสงครามครั้งสุดท้ายแล้วนะ
ยาวละ
มัน เจ็ดสิบแปด ก็ไม่ไหวแล้วนะ
แต่เขาใช้ ในทุนใหญ่บางคน
ค่ะ
ที่เขาหนุนจนกระทั่งร่ำรวย
อืมๆ
มีเครือข่ายของเขา
อา
โอเคไหม
อา ๆ ๆ
ขออนุญาตแล้วโอเคไหม
เออ เหรอ
เอาตรงนี้ไง
จริงเปล่า?
เอาจริงสิแล้วเขาบอกล่ะเขาจะบอกเรานะ
อ๋อ เฮ้ย มีเช็กด้วยเหรอว่าโอเคไหมเหรอ?
คนคนนี้โพเนี่ยมันชอบโพที่สุดก็คือเช็ค
เช็ก อืม ๆ ๆ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันถึงเช็คมันเช็คไม่กระทั่งเอาเงินไปหล่นไว้ที่ศาลยังเช็คเลย
เออ ๆ เช็กนะ
แล้วไอ้คนไอ้คนในศาลไม่เอาอ่ะ
ไม่เอา อืม
เพราะงั้นเพราะงั้นเนี่ยอันเนี้ยหนึ่งเขาได้ในความรู้สึกของคนเห็นใจ
เห็นใจ
คนต่างจังหวัดคนชาวบ้านคนไทยเป็นคนใจบุญ
อือ ๆๆ
สุนทรนะคุณดูที่แท็กซี่มันยังโกหกหลอกคนว่า
อืม ไม่ เราขี้ลืมด้วย
มันมีปัญหาได้ตั้งห้าล้านอ่ะวันคืน
เราขี้ลืมด้วย เราขี้ลืมด้วย
เออ ถูกไหม
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็รู้ว่าไอ้ตรงนี้ออกไปเนี่ยลูกเอาหลานมาโชว์เข็นมาด้วย
เออ
เมียมาอีก
เออ เมียมา
ใช่ไหม
มา
เออผัวเผลอมายืนอยู่ในอานัตสัญญาณหมดผัวบ้านนี้ต้องอยู่ในอานัตสัญญาณเมียเพราะงั้นเนี่ยมายืนเรียบร้อยเลยเห็นไหม
อืม ค่ะ ๆ ๆ
มีมีอะไรหือบางยืนข้างๆอุ้งอิงมีอะไรบ้างไม่มี
เออ เออไม่มี
โอเคหมด
ค่ะ
เมื่อเป็นแบบนี้เนี่ยเขาก็มองว่าคนไทยจะเห็นใจเขา
อือ ๆ ๆ
แล้วเขาถ้าเขามาเขามาตามกติกาแต่เขาเช็คก่อน
อืมๆ ว่ากติกาเป็นยังไง?
และอันที่สองว่ากูได้เป็นรัฐบาลหรือเปล่า
อ๋อ อา ๆ
เพราะถ้าได้เป็นรัฐบาลเนี่ยคนเป็นนายกเนี่ย
อืม
นะอาจจะไม่ใช่อุ้งอิงอิงก็ได้
อืม
นะอาจจะขอเป็นแค่รองนายกก็ได้
อืม
โดยให้ใครเป็นชัยเกษมเป็น
ชัยเกษม อ้าว ไม่ใช่ ต คนนั้นเหรอ?
คนนั้นมาเป็นรัฐมนตรีว่าการ
เศรษฐา ทวีสินน่ะ
ไม่ได้หรอก
โอ๊ย ตายแล้ว พูดเสีย เขาอุตส่าห์
ไม่เอางี้เด้อไม่มีทางเศรษฐาจะได้
ห พี่เขาอุตส่าห์หาเสียงจนคอแหบคอแห้ง
เขาสนิทกับใครอ่ะ
ฮะ
คุณหญิงอ้อไว้ใจเหรอ
อุ๊ย ตาย
เขาสนิทกับใครไปมอนดีฟกับใคร
เออ อุ๊ย ไป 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 จะไปรู้เหรอ น้องไม่เคยไปมัลดีฟส์
อ๋อผมมีรูปเลย
<chuckles> โอ๊ย ตาย เดี๋ยว เดี๋ยวไม่ได้กลับบ้าน เอาเก็บไว้ก่อน อย่าพึ่ง
ไม่ได้รูปลามก
อ๋อ
เป็นรูปเขามีความสุขในหาด
อ๋อ ๆ อุ๊ย นั่งใกล้
กับกับผู้หญิงคนหนึ่ง
ๆได้ไหมเนี่ย โอ๊ย ตายแล้ว
กับผู้หญิงคนหนึ่งที่หน้าตาดีหุ่นดีเลย
เอา ๆ ๆจ โอ๊ย ตาย ๆ ๆ โอ๊ยตาย
วิ่งอยู่น้ำกระจายเลย
โอ๊ย ตาย
เออเนี่ยนะเอาละนี่คือเรื่องหนึ่งนะเรื่องหนึ่ง
เออ พอก่อนเออ ค่ะ เออ
เพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งภาพของคุณทักษิณเนี่ย
คือตอนนี้ในสายตาพี่ชัดมีแค่ สอง คน
ว่า
ไม่ชัยเกษมก็อุ๊งอิ๊งเหรอ?
ไม่ผมมองว่าอาจจะไม่ได้ใช่สองคนนี้ด้วย
ไม่ หือ เหรอ?
เออให้มันเลือกให้ผลเลือกตั้งออกมาก่อน
ออกมาก่อนแต่ถ้าจะจำเป็นก็จะมีแค่
ออกมาก่อน
สอง คนนี้ที่เขาไว้ใจ อีกคนไม่ใช่
อุ๊งอิ๊งคนเดียวไว้ใจ
อ๋อ อุ๊ย
เศรษฐาเขาก็ไม่ได้ไว้ใจหรอก
เออ
นะ
แล้วคุณชัยเกษมอะแต่คุณชัยเกษมก็
แต่เศรษฐามาโดยมีคนขอให้มาแปะไว้อีกคน
อ๋อ เหรอ เขาขอมา
ในแง่ของภาพเศรษฐกิจ
อ๋อ
เออ
แล้ว แล้วคุณชัยเกษมไหวไหมเนี่ย?
ไววอโคตรเลย
ไม่ เขาป่วยอยู่นะพี่
ก็เดี๋ยวก็หายนะ
เดี๋ยวโอ๊ย เดี๋ยวก็หายนะเออ
คือคนป่วยทั้งนั้นนะผมเห็นแต่ถ้าเป็นนายกหายไหมล่ะ
เออ ๆ ๆนะ
หรือถ้าเป็นรองนายกก็หายไหมล่ะ
อืมๆ
รองนายกก็โอเคแล้วอายุของแกขนาดนี้
ค่ะ แล้วทำไมอุ๊งอิ๊งต้องเร่งมา
ใช่ไหม
ออกมาแถลงวันนี้?
ก็คะแนนเสียงไง
คะแนนตก
เออเพราะว่าอะไร
อืม
<laughs> พิธามันนำมาอยู่เรื่อย
อืม ๆ
ในบรรดาโพลทั้งหลายเนี่ยเพื่อไทยก็สู้ก้าวไกลไม่ได้เพราะคนหนุ่มสาวเนี่ยมันเล่นไอ้
อืม
ไอ้ไอ้ไอ้โซเชียลอยู่ตลอดแล้วมันขยันก็ก้าวไกลทั้งแผ่นดินเนี่ยอะไรก็มีก้าวไกลแปะอยู่หมด
Social Social อืม เออๆเออเขาเขาคือเล่นแบบว่า
เออเขาเขาแปะเข้าไปหมด
เขาไปโพสต์ในทุกโพสต์ที่เป็นไลฟ์เลยนะ
ใช่
เออ
ก็แปะจนกระทั่งพิธามาเป็นพินกพิธาคีโอเงี้ย
Pistachio
ก็ไอ้ไอ้ไอ้นี่ก็หายไปบ้างมาเยอะอยู่
อาๆ ๆ ๆ ๆ
ใช่ไหมแต่เราจะเห็นว่านี่คืออันหนึ่งที่เขาคิดว่ามันจะต้องชนะ
อืม
ก้าวไกล
อือ ๆ
นะ
อืม
ไอ้เรื่องเขาได้ที่หนึ่งนี่เขาชัวร์ว่าเขาได้ที่หนึ่ง
ได้อยู่แล้ว
ผมไม่เชื่อว่าก้าวไกลจะมาชนะเพื่อไทยหรอก
อืม อืม
เพราะว่าก้าวไกลจะอยู่ในอะไรในเมือง
อืม
มันจะอยู่ในสถานที่การศึกษามันอยู่ในจุดจะจุดความเจริญ
อืม อือ ๆ
แต่ไอ้จุดที่ห่างออกไปแล้วเนี่ย
ก็ยังเป็นเพื่อไทยอยู่
กล้วยเท่านั้นแหละครับ
อุ๊ย เออ กล้วย <unintelligible> นะ
กล้วยเท่านั้นแหละครับที่ทำให้กล้วยมากาถูก
เออ ค่ะพี่ อ๋อ กล้วยมากาถูก
กล้วยมากาถูกเลยใช่ไหมและอีกอันหนึ่งกำลังจะมีการโกงการเลือกตั้งด้วย
<chuckles> โอ๊ยเออ อะไร
ผมจะบอกให้
อะไรคะ?
ไอ้ที่ไอ้ที่กำลังแย่ๆอยู่ไอ้ที่คิดว่าอยากจะเป็นต่อเนี่ย
เออ ๆ ๆ ๆ
มันคะแนนมันสู้เขาไม่ได้หรอก
แล้ว แล้ว แล้วจะยังไง?
เขาก็คิดว่าจะต้องมีอาสาสมัครเขาจะต้องมีไอ้พวกตรงนั้นตรงนี้ใครที่เขาเรียกว่าอะไรที่เขายืนยืนหยัดอยู่เนี่ย
อ๋อ อือๆ
นะเป็นอนุรักษ์นิยมเนี่ยจะต้องมาลงคะแนนให้เขาแต่นี่คะแนนที่มาลงแบบเนี้ย
ๆ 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 อืม ต้องมาลงเออ อา
บางทีเขาจัดตั้งกันมาขีดให้ด้วย
อืมๆ
อันนี้ผมเจอด้วยตัวเองนะ
เออ ๆ ๆ ๆ
สมัยคุณไกรศักดิ์ลงสมัครเลือกตั้งนี่
ค่ะ
ในพื้นที่บางแห่งของเขตทหารนี่
อืม ๆ
นี่นั่งกาอย่างนี้เลยตีเลย
อุ๊ย ต เอามือ เอา <chuckles>
คนแก่อายุเจ็ดสิบกว่าแม่งทำไมมึงตีตรงขนาดนี้อย่างกับไม้บรรทัด
อุ๊ย ตายแล้ว อย่างงั้นเลยเหรอ?
เออ
เออ
แล้วก็เปลี่ยนกันทั้งถุงเลยตอนนั้นเป็นข่าวใหญ่กันจะตาย
อาๆๆ
คือหมายความว่ามีคนลงคะแนนอยู่ร้อยคน
ค่ะ
แล้วคนมาลงคะแนนอยู่แค่ห้าสิบคน
อือ ๆ ๆ
ใครบ้างใครบ้างใครบ้างเอ๊ะ
ไม่แต่รอบนี้ ผบ.ทบ. เขาก็บอกว่า เขา เออ เป็นกลางนะ
นั่นคือผบ.ทบ.
อา
แต่ว่าแล้วทหารเขาทำไงอ่ะเขาเชื่อป่ะ
ทำไงเออ ๆๆ
บางที่ที่ตอนคุณไกรศักดิ์ไปนะ
อา
ผบ.ก็แข็งขันไม่มีไม่มีครับ
เออไม่มีๆ <chuckles>
อิสระ
อิสระนะ เออ
เขาจะบอกได้ไงว่ากู
ใช่
สั่งให้ขีดเบอร์ไหนเขาต้องบอกอิสระ
อุ๊ย ตาย อิสระนะ
แต่ภายในค่ายเขาก็บอกไป
เออ
รู้ใช่ไหม
เออ
นายบอกเบอร์นี้
ไม้บรรทัดวัด อ้าว ขีด <chuckles> งี้เหรอ
มานั่งขีดกลางกลางค่ำกลางคืนน่ะ
<chuckles> โอ๊ย ขอร้องเออ
แล้วก็เปลี่ยนถุงอ่ะ
เออ
ไอ้นี่นี่กำลังจะทำกันนะ
ค่ะ
ผมจะบอกฝากกกตด้วยนะครับ
เอา ฝากด้วยนะ
รู้จักวิธีใช่ไหมครับว่าจะป้องกันยังไงหรือ
อืม อุ๊ยตาย
อย่าไปร่วมกับเขานะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้บอก
ผมเผื่อไว้
บอกใครนะ
บอกกกต
ว่าอย่าไปร่วมกับเขา
อย่าไปร่วมกับเขานะครับเดี๋ยวเขามาชวนคุณคุณใจอ่อนไม่ได้นะครับ
โอ้จะ ไม่ได้
เรื่องแบบนี้ต้องการความยุติธรรม
เออ เราเป็นกกตนะ
ให้เขาเนี่ยสู้กันอย่างเปิดเผย
อืมอืม
ให้เขาสู้กันอย่างตรงไปตรงมานะ
ไม่ เราเชื่อว่าเขาเป็นกลางกกตอ่ะ
ใช่แล้วถ้าเพื่อไทยเขาได้แล้วเขาเกิดเป็นรัฐบาลก็ให้เขาบริหาร
อืม ให้ไปให้ไปไป
ถ้าเขาคอร์รัปชันค่อยว่ากันเพราะว่าประวัติเขามันคอร์รัปชันมาตลอดจนถูกรัฐประหารสองครั้ง
อืม อืมอืม
ยุบพรรคสามครั้ง
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่เขามาตามกติกา
ค่ะ
ที่คุณประยุทธ์ไม่ได้ทำหาอะไรเลยไม่ได้ปฏิวัติเลย
มีท่อนหนึ่ง
ไม่ได้ปฏิรูปเลย
มีคำถามคำถามหนึ่งที่เขายังถามอยู่ไม่จบตั้งแต่ก่อนคลอดยังหลังหลังคลอดนะ คือความไม่ชัดเจนเรื่องจับไม่จับมือใคร เออ
โอ้อันนี้ชัดเจนไม่ได้
อันนี้อิงก็ก็ยังตอบทีเล่นทีจริง คือเหมือนจะชัดแต่มันก็ไม่ชัดไม่กล้าพูดให้ชัดอ่ะ คือเขาบอกว่า เอ๊ะ มันเป็นข่าวปั่นหรือเปล่าคะ จากผู้สมัครสนับสนุนพรรคคู่แข่งอะค่ะทำให้ทุกคนคิดว่าอิงเนี่ยเป็นคนไม่ชัดเจน อิงก็ปราศัยทุกทีว่าปิดสวิตช์สวนะคะเพื่อไทยหลายคนก็พูดว่าไม่จับไม่จับอะคือเขาไม่พูดได้ชัดว่าเราจะไม่จับ เพราะว่าฝั่งก้าวไกลเขาได้จากคำว่ามีลุงไม่มีเรา
นั่นแหละ คือก้าวไกลนี่เขาชัดเจน
มีลุงไม่มีเรา
ใช่เขาไม่เอาทั้งประวิตรทั้งประยุทธ์อ่ะ
แต่ว่าฝั่งเนี้ยก็ไม่พูดไปเลยว่าไม่เอาพลังประชารัฐและไม่เอา รวมไทยรักษาชาติอารมณ์ไทยสร้างชาติ
เอาของของของทางเพื่อไทยนี่เขาเรียก
อืม
ไม่มีลุงและมีลุง
<laughs>
คือไม่มีลุงหนึ่งกับมีลุงสอง
เออ
เออ
ไม่มีลุงแต่เอาตาอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ <laughs> เอาตาแทน
เออเอาตาเลยถ้าถ้าตอนนี้ก็คือไปเยี่ยมหลานด้วย
เอา <laughs> ตกลงยังไงเขายังเป็นจุดยืนยังไงอยู่
เยี่ยมเหลนด้วย เขาจุดยืนเขาเนี่ย
เขาก็ยังไม่ชัดเหมือนเดิมใช่ไหม
ชัดหรือไม่ชัดเนี่ยเขาเปลี่ยนได้หมด
อืม อืม
คือพรรคนี้เคยอยู่แล้วไงก็น่าพ่อเขาเป็นคนบอกว่าจะไม่จะไม่โกงอ่ะรวยแล้วจะไม่โกงอ่ะแล้วยังโกงอ่ะ
อืม อืมอืม อืม อืม
แล้วคุณจะเอาอะไรกับครอบครัวนี้ล่ะ
อืม
มันก็ขึ้นกับครอบครัวเขานะ
อืมอืม
ถ้าครอบครัวเขาเนี่ยยืนหยัดในเรื่องที่พ่อ พ่อเอ่อแนะนำแล้วดีแล้วถูกก็ทำแต่เรื่องไหนที่พ่อแนะนำแล้วมันไม่ดีไม่ถูกแล้วมันเป็นการโกงบ้านโกงเมืองก็อย่าไปทำแต่น้องเป็นตัวอย่างแล้วนะน้าเป็นตัวอย่างใช่ไหม
อืม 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 อย่าไปทำ นะนะ
น้าน่ะต้องหนีไปอยู่อินเตอร์อาหรับอะไปอยู่กับอาลาดินน่ะ
อาหรับ ดูไบเปล่าอะไรดูไบ
ดูไบอะนะก็เพราะอะไรก็เพราะไปฟังพี่ไง
อืมอืม
ก็ถึงกับใช้รัฐบาลอะไร
อืม
รัฐบาลพี่ใช่ไหม
อืม
แล้วก็น้องนี่ทำ
อืมอืม
พี่คิดน้องทำ
อ่าใช่ใช่นะคะเอาละอ่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ก่อนเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมามีคำพูดที่น่าหวาดเสียวเล่นอีกแล้วจากคุณวิษณุเครืองาม
อ่ะนี่นี่
คนก็เมาส์ตั้งแผ่นดินนะ
นี่ผมพับไว้เลยนะ
อะไร ตกใจมากเลยกลัวจะมาเปิดรูปที่เบาดีไม่ดูไม่ได้อยากดูนะ
<laughs> คุณวิษณุพูดครั้งนี้น่าสนใจ
เออ คือเขาพูด เดี๋ยวเราจะกลับมากัน มีความพยายามจะพูดว่ารัฐบาลเสียงข้างน้อย อยู่ไปแล้วเดี๋ยวเสียงข้างมากเอง พูดออกมาไม่ได้คำนี้ได้ไหม
โอ้
ได้ไหม
โห ถูกต้อง
ไม่ควรพูดนะ
แต่คุณวิษณุต้องพูด
อุ๊ย
เขาพูดให้รู้ว่า ทำได้
อุ๊ย
นี่ไง เพราะเขาบอกแล้วไงเขายกเอาปี
อา
หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์เป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยสิบกว่าเสียงอ่ะได้เป็นอ่ะ
เออเออ
เพราะครั้งนั้นไม่เหมือนครั้งนี้นะ
เออ ๆ ๆ
ไม่เหมือนครั้งที่ผ่านมาด้วยเพราะอะไรเพราะว่าครั้งสมัยหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์เนี่ย
ค่ะ ๆ เออ ค่ะ
ทหารยังไม่ได้เข้ามายุ่ง
อา
มันเป็นเรื่องของนักเลือกตั้ง
อือๆ
เพราะงั้นนักเลือกตั้งเขากำหนดเองเอาหม่อมคึกฤทธิ์มาเป็นนายกนะแต่ว่าครั้งของตั้งแต่รสชมาเนี่ยสมัยสุจินดาเนี่ยเขาเรียกว่าคุณมนตรีพงษ์พนิษฐ์ที่เสียชีวิตไปเนี่ย
อืม อืม อือๆ อืม อืม
เขาถามว่าแล้วทำไมไปเซ็นให้เขาให้คุณสุจินดาล่ะ
อือๆ
ใช่ไหมเขาบอกแล้วใครไม่เซ็นล่ะใครไม่เซ็นปืนแม่งจ่อหัวกูอยู่อ่ะ
อือฮึอืม
ใครรับผิดชอบอ่ะ
อือ ๆ ๆอืม
นี่ไง เพราะงั้นเนี่ยไอ้กรณีของคุณประยุทธ์คือตรงนั้นแหละ
อืม
หมายความว่าทหารอยู่เบื้องหลังในคราวที่แล้ว
อืม
แต่ว่าครั้งนี้ไปจากตรงนี้เนี่ยผมไม่มั่นใจว่าทหารจะเอาแบบที่แบบเดิมหรือเปล่า
อืม อื
นะไอ้ตรงนี้เดี๋ยวเราวิเคราะห์กัน
อ ๆ ๆ อา เดี๋ยวเรากลับมา เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ เดี๋ยวกลับมาค่ะ
เพราะโลกแห่งข่าวสารไม่หยุดนิ่ง คุณจะไม่ตกข่าว เมื่อคุณเชื่อมต่อเรา News One ทาง Facebook กดไลค์กดแชร์เพจ News One ทาง YouTube กด Subscribe หรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนทาง Channel News One เพียงเท่านี้คุณจะไม่พลาดทุกข่าวสารสำคัญ